Trappiste Rochefort สิบ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ผลิตที่โรงเบียร์ชื่อว่า Abbaye Notre-Dame de Saint-Remy ที่เบลเยียม ผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เป็นหนึ่งในโรงเบียร์พระธรรมขนาดแท้เลย ที่มีอยู่ สิบสาม โรงทั่วโลก ก็จะมี หก โรงในเบลเยียม สอง โรงในเนเธอร์แลนด์ ออสเตรีย อิตาลี อังกฤษ ฝรั่งเศส แล้วก็สเปนอย่างละหนึ่ง ก็รวมเป็น สิบสาม Trappist เนี่ยโดนแบ่งออกไปเป็น สี่ ประเภทเบียร์หลักๆ ก็คือ Single Double Tripel แล้วก็ Quadrupel ก็ไล่แอลกอฮอล์ขึ้นไปได้เลย สำหรับขวดที่อยู่ในมือผมเนี่ย เป็น Trappiste Rochefort สิบ เป็นเบลเยียม Quadrupel ก็คือเป็นตัวที่แอลกอฮอล์สูงสุดเลย อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขวดในมือผมเนี่ยเป็นขนาด สามร้อยสามสิบมิลลิลิตร ฉลากสีครีม มีโลโก้ Trappiste Rochefort สิบ อยู่ตรงกลาง ส่วนด้านข้างๆ ก็จะมีโลโก้ของ The Authentic Trappist Product ชัดเจนว่าเป็นเบียร์ที่อยู่ในเครือของพระธรรมแน่นอน สำหรับในเมืองไทยเนี่ยอาจจะไม่คุ้นชินกับการที่ตัววัดหรือพระทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แต่ว่าในยุโรปเองเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่ตัววัดเองผลิตเครื่องดื่มมาเพื่อที่จะจุนเจือวัด โดยที่การผลิตเบียร์เนี่ยก็ยังใช้สูตรพิเศษของทางวัดด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องยีสต์หรือว่ามอลต์ที่ทางวัดคัดสรรออกมาใช้งานนะครับ โอเค เรามาเทใส่แก้วดูครับ ก็เสิร์ฟในแก้วที่เป็นแก้วของทางโรงเบียร์ก้านยาว สีออกเป็นน้ำตาลเข้มเข้มเลยนะครับ ขุ่น ฟองสีน้ำตาลอ่อน ขนาดฟองปานกลาง แล้วก็มีติดขา มีแหลกเนี่ยติดขาทนนานเลยครับ มีกลิ่นคาราเมลมอลต์ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง ขนมปัง ลูกเกด ลูกพรุน เป็นสมุนไพร หลังจากที่พอดื่มเข้าไปเนี่ยก็จะมีรสชาติของคาราเมลมอลต์ตามมาด้วยน้ำตาลทรายแดง ก็เป็นเอกลักษณ์พิเศษในของเบียร์ที่เป็นพวก Trappist พวกนี้ มีลูกเกด ลูกพรุน สมุนไพร เครื่องเทศก็ยังอยู่ มีความขมของตัวเบียร์เล็กน้อย body เนี่ยค่อนไปทางกลางไปทางหนา รู้สึกมีความ warm ก็คือมีแอลกอฮอล์อยู่เล็กน้อยไม่มาก เบียร์ไม่ค่อยซ่าด้วยกลางๆ เบียร์ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการทานอาหารที่เป็นพวกซุปเห็ดทัฟเฟิลหรือว่าเนื้อย่างราดซอสพริกไทย ทานอาหารไม่ซับซ้อนมาก สำหรับตัวนี้ที่เป็น Trappiste Rochefort สิบ เป็นเบลเยียม Quadrupel สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอีกเบียร์ตัวหนึ่งที่มีความซับซ้อน เป็น layer เลย ก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิมดูว่าความพิเศษของเอ่อวัตถุดิบที่เขาเลือกใส่ลงไปกับยีสต์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยมีความแตกต่างจากเบียร์อื่นๆยังไง Trappiste Rochefort สิบ เบลเยียม Quadrupel สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณครับ